คนกำลังกดเปียโนอยากรู้ว่านิ้วว่ามันจะประหลาดไหมเนาะอ่ะวิดีโอที่ออกมาเป็นแบบนี้เลยไปดูกัน เปิดตัวให้ลองใช้สักทีกับ Kling วิดีโอโมเดลคู่แข่งตัวฉกาจของ Sora จากจีน Kling ถูกจับตามองเยอะมากในประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า 1 เป็น AI สายวิดีโอจากค่ายจีน 2 Quality ที่ออกมาเนี่ยใกล้ๆกับ Sora เลย หลายคลิปทำออกมาเนี่ยเหมือนจะชนะ Runway Luma Dream Vision แล้วก็ Pika Lab ด้วย คนก็เลยจับตามองเยอะมาก แต่ตอนแรกให้ใช้ได้แค่ในประเทศจีนเท่านั้น วันนี้เพิ่งปล่อยให้ทั่วโลกสามารถลองใช้ได้ Kling เข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ มี Text to Image ด้วยนะครับ แบบนี้เลยพิมพ์ prompt เข้าไป ใส่ reference รูปได้เลือกไซส์ได้ UI simple มากๆเนาะ อีกอันนึงคือ text to video ครับ video AI text to video นี่แหละที่เป็นที่น่าจับตามองเนาะ ใส่ prompt ลงไป เลือกเปอร์เซ็นต์ความ creativity 2 โหมดคือ high performance ก็คือเร็วๆอ่ะ โหมด fast อ่ะ แล้วก็ high quality อันนี้ยังไม่มากำลังจะมา แล้วก็ระยะความยาวตอนนี้เลือกได้แค่ 5 วินาที มีอยู่ประมาณ 3 ไซส์ ปรับมุมกล้องได้และใส่ negative prompt ได้ ผมลองแล้วครับ ภาพที่ผมลองเอาเป็น text to video ก่อนเนาะ เป็นนักบาสเกตบอลกำลัง jump shot อะแบบ slow motion เนี่ย เพราะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลองดูกันครับ อาจจะมีแบบอันนี้ที่ประหลาดประหลาดอยู่นิดนึงเนาะ ผมลองตัวใหม่ๆอย่าง Luma Dream Machine เทียบกันนะครับ Luma Dream Machine เนี่ยมันจะแบบมี movement ที่เยอะกว่าเป็นจุดแข็งของเขาเลยเนาะ แต่เห็นไหมครับว่าเชิงฟิสิกส์เนี่ยมือไม้บางอย่างอยู่ดีๆคนก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยยังประหลาดอยู่ ถ้าเป็น text to video แบบเพียวๆ ก็จะเจออะไรประมาณนี้เนาะ วิธีการที่safe กว่านั้นครับคือ image to video อันนี้คือโยนรูปเข้าไปเนาะ โยนรูปเข้าไป แล้วเราก็จะใส่ prompt เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็ setting เหมือนเดิม ประมาณนี้ ผมขอลบทั้งหมดทิ้ง รูปที่ผมใส่เข้าไป ผมลองใส่รูปนี้เข้าไปครับ เป็นคนกำลังกดเปียโน อยากรู้ว่านิ้วว่ามันจะประหลาดไหมเนาะ อ่ะ วิดีโอที่ออกมาเป็นแบบนี้เลยไปดูกัน ดูนิ้วดูนิ้ว โอ้ น่าสนใจ จริงๆ ก็ไม่ได้เคย test text to video บ่อยๆ เนาะ ไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นแบบไหนนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการโยน image ไปแล้ว image to video เนี่ย ออกมาค่อนข้างดีทีเดียว ในความจริงเจ้า Kling เวอร์ชันจีนเนาะจะแพรวพราวกว่านี้มากๆ เนี่ยคุณภาพที่เขาลอง gen มาให้ดูนะครับ แต่ละคลิปเนาะ เช่นรูปนี้ครับ ฟองนมลงในแก้วกาแฟเหมือนของจริงเลยอะแต่ถ้าเป็น Luma Dream Machine ทำจะประมาณนี้ prompt เดียวกันนะครับ พอได้ไหมก็พอได้แต่มันดูเป็นนมข้นมากกว่าอย่างเงี้ยเนาะเดือนนี้นะครับมีการเปลี่ยนตามระยะเวลาเนาะแล้วก็อันนี้มีแพนด้าดีดกีตาร์ นี่เป็นการซ้อน2 layer อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความสมจริงมากๆ จุดขายของเขา Kling Video Model ของเขาครับ 1 คือเขาบอกว่า Lifelike Large Motion Gen Motion ให้ Object ขนาดใหญ่แบบ 3 มิติ และดูสมจริงได้ และก็บอกว่ายังสามารถเนี่ยสร้างวิดีโอได้นานสุดประมาณ 2 นาทีเนาะ แต่ตอนนี้ที่ใช้ได้คือ 5 วินะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเป็น 10 วิให้นะครับ หรือแม้แต่สมจริงในเชิงฟิสิกส์แปลไทยดีกว่า แปลไทยดีกว่า การจำลองฟิสิกส์ที่สมจริงอ่ะ ประมาณนี้ครับ แบบตอนที่กัด ตอนที่เคี้ยวเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย มันจะสมจริงเหมือนธรรมชาติเลย แล้วก็สามารถจะแฟนตาซีก็สามารถแฟนตาซีแบบนี้ได้ แล้วก็ Kling ตอนนี้ทำได้ 1080p โอเคนะครับ แล้วก็ปรับสัดส่วนภาพได้ ก็น่าจะเป็นพวก 16:9 9:16 หรือว่าเป็น size square อย่างเงี้ยครับ อันนี้น่าสนใจมากกว่า โหมดนี้ในจีนคิดว่าได้ลองแล้ว แต่ในไทยไอ้โหมด international ยังไม่มีนะครับ ก็คือใส่ภาพไป แล้วบอกว่าใส่ prompt ไปด้วยว่าเป็นไอน์สไตน์เล่นกีตาร์นะครับ สิ่งที่เขาทำเขาก็ generate เป็นแบบนี้ให้ ภาพก็มีชีวิตขึ้นมาเลย โมนาลิซาสวมแว่นตากันแดดด้วยมือของเธอ หญิงสาวในเกิดเหตุกระพริบตาอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้วันนี้เท่มาก หรือโมเดล extend video ครับ คือสามารถ extend ได้ยาวสุดประมาณ เขาบอกว่าได้ประมาณน่าจะ 4-5 วินาทีนะ ไม่น่าจะ 4.5 วินาทีนะครับ ตัวอื่นจะได้ประมาณ 4 วินาทีเนาะ แล้วก็เนี่ยสร้างความยาวได้สูงสุดคือ 3 นาทีนะครับ ออกเป็นแบบนี้เลย ขยายที่ 1 หญิงสาวยกมือขึ้นแตะขอบหมวก หลังจากนั้นขยายรอบที่ 2 คือหญิงสาวก็ลดมือลงและจ้องมองไประยะไกล แบบนี้ก็จะสร้างเป็นแบบซีนสั้นๆเอาไว้ได้นะครับ แต่มือผู้หญิงจะใหญ่ๆไปนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของหน้าเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเวอร์ชันจีนทำมากกว่านี้ได้แล้วนะ เนี่ยทุกคนดูใน Twitter ครับ มีหลายๆอันน่าสนใจเยอะมากที่ทำจาก Kling Video เนาะ อันที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้ครับ เอารูปดาราในอดีตกับดาราในปัจจุบันนะครับ มาซ้อนภาพกัน เวอร์ชันจีนครับ มันจะมีโหมดในการตัดต่อภาพด้วย นี่เขาได้ภาพออกมาแล้วเนาะ แก้ไขภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวอร์ชัน global ยังแก้ไขภาพไม่ได้เนาะ โยนภาพที่ blend รวมกันเข้าไป แล้วใช้ image to video ครับ ในการขยับครับ แล้ว prompt ไปหน่อยอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขา prompt ว่าอะไร เขา prompt ว่า a man and a little boy something สักอย่าง รอประมาณ 5 นาที 2-5 นาที วิดีโอออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนตัวเองกำลังกอดตัวเองในเวอร์ชันที่เด็กอยู่อ่ะ โห emotion สูงมากๆเนาะ นี่อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น text to video หรือ image to video เสียประมาณครั้งละ 10 เครดิตเนาะ 10 เครดิตนี้เขาให้ Original เริ่มต้นมา 66 เครดิต แล้วเขาบอกว่าถ้าเราล็อกอินเข้ามาเขาจะเติมแบบ Daily ให้ทีละ 66 เครดิต ก็ไม่เข้าใจ logic นี้เหมือนกันเนาะ แต่ก็อ่ะ ลองไปเล่นกันได้ครับ ถามว่า Kling Video น่าจับตามองยังไง ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าวิดีโอคุณภาพที่ออกมา มันก็คล้ายๆกับหลายๆแพลตฟอร์ม แต่เป็นแพลตฟอร์มตัวท็อปทั้งหมดเลย แล้วไม่แน่อันนี้อาจจะดีกว่า Pika Lab หรือหลายตัวที่ผม test มาด้วยเนาะ ถามมาเพิ่มเติมว่าแล้วใครเป็นเจ้าของบริษัทนี้เนาะ มาจากบริษัทที่ชื่อว่าเนี้ยไม่สามารถอ่านออกมาได้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ บริษัทนี้no name หรือเปล่า จริงๆ เป็นบริษัทที่ทำด้านพวก live streaming และเข้าตลาดหุ้นฮ่องกงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เทียบรายได้ให้ดูครับ เทียบรายได้ให้ดูก็คือByteDance ได้ 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะ บริษัทนี้ได้เท่าๆกับ Snapchat เลยครับ 1 ใน 4 ของ ByteDance น่าจับตามองมากๆ แล้วเพิ่ง IPO ไปนะครับ ถ้า compare กับ ByteDance เลยรายได้อาจจะยังต่างกันอยู่เยอะระดับหนึ่งนะครับ แต่เห็น Daily Active User ครับ 300 ล้านคนที่ใช้ทุกวันแบบ Active บริษัทนี้ก็เลยคุ้มค่าที่จะทำ AI ขึ้นมาแน่นอน ถ้าใครอยากลองไปลองกันได้ครับกับ klingai.com อันนี้คือ Domain International นะ